น้ำแข็งใส่อะไรดีลูก
มีน้ำอะไรบ้างครับ
มีน้ำเขียวน้ำแดงแล้วก็น้ำมะลิ
อ่าถ้างั้นขอน้ำเขียว
อืม ข้าวเปลือกเหรอ
อันนั้นอะไรเหรอครับ
อ๋อเป็นแกบอะครับ
แกบ
มีไว้ทำอะไรครับ
แกบคืออะไรครับ
แกบคือเปลือกของข้าวที่สีและเป็นเมล็ดแล้วอะแต่คือเรามา
อ๋อ
อ้าวแล้วทำไมเอามาแช่น้ำแข็งอะครับ
โปะในน้ำแข็งเนี่ย อ๋อเพื่อที่ว่าไม่ให้น้ำแข็งละลายไงครับ
มันจะไม่ติดกลิ่นหรือว่าแบบติดผงอะไรครับ
รสชาติติด
อ๋อเดี๋ยวพี่ก็เอาไปล้างอะค่ะ ไปล้างแล้วก็ไป
อ๋อ
อ๋อ
ใส่อีกทีนึงใช่ มันก็จะไม่มีกลิ่นละ
อื
อืม
ม
เห็นไหมน้ำแข็งก็ยังไม่ละลาย
อ๋อเป็นเหมือนแช่ตู้เย็นแต่ว่ามาแช่แกบแทน
อืม ใช่
อ๋อแล้วก็ล้างอย่างนี้
แล้วอย่างนี้พี่ไปซื้อแกบจากที่ไหนครับ
อ๋อพี่ไปซื้อจากโรงสีครับแกบเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยนำข้าวเปลือกไปสีแล้วเมล็ดข้าวเนี่ยเราเอาไปหุงทานเปลือกเนี่ยก็เอามา โบกพวกน้ำแข็งมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้
อืมก็ไม่ใช่ประโยชน์อ๋อ
แม่น้องๆนี่โชคดีจริงๆเลยนะครับเพราะปัจจุบันแทบจะไม่มีใครเก็บน้ำแข็งด้วยวิธีนี้กันแล้วเรียกได้ว่าน้องๆได้เห็นภูมิปัญญาการรักษาความเย็นแบบดั้งเดิมกันเลยทีเดียวแกลบที่น้องๆเห็นอยู่นี้แท้ที่จริงก็คือเปลือกของข้าวที่หุ้มเมล็ดไว้นั่นเองแหละครับ
โอ้โห
อืม
มาอยู่นี่กันนี่เองที่เดิน
สวัสดี
อ่า
ตามหาตั้งนานแน่
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
พี่ตั๊กเนี่ยมาพอดีเลยนะตรงเวลาเลย
พี่จัดมาพอดีเลยนะ
แน่
อืมได้จ่าย
จ่าย
นั่นไงพี่ว่าแล้วเชียว
ตังค์พอดีเลยครับ อืม
แล้วเห็นมาอยู่กันตรงนี้ตั้งนานนี่มาสนใจอะไรน้ำแข็งใสเป็นพิเศษเหรอ
ก็สนใจแกบ
แกบครับ
นั่นแก้ว
ครับ
อืมแกลบเนี่ยนะ
เขาเอาแกบมาใส่ในน้ำแข็งครับ
แกบมาใส่น้ำแข็งเพื่อเก็บความ
เพื่ออะไรอ่ะ
ถ้าเก็บความเย็น
เย็น ทำให้
อืม
น้ำแข็งไม่ละลายครับ
อ๋อให้มันละลายช้าใช่
ละลายช้า
ครับ
ไหม
ครับ
ผม
น้ำแข็งจะละลายเมื่อสัมผัสกับอุณหภูมิสูงกว่าแต่เมื่อนำแกลบมาห่อหุ้มน้ำแข็งไว้จะทำให้น้ำแข็งละลายช้าเพราะว่าแกลบมีสมบัติเป็นฉนวนความร้อนที่ดีดังนั้นความร้อนจากอากาศหรือสิ่งแวดล้อมที่มีอุณหภูมิที่สูงกว่าน้ำแข็งจึงเข้าไปถึงก้อนน้ำแข็งได้ยากจึงทำให้น้ำแข็งละลายช้ากว่าปกตินั่นเองแหละครับ
แล้วแบบนี้น้องๆอยากจะรู้จักกับแกลบมากขึ้นไหมว่าจริงๆแล้วแกลบเนี่ยนอกจากเอามาปกคลุมน้ำแข็งไม่ให้มันละลายอย่างนี้แล้วเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกหรือเปล่า
ก็ดีเหมือนกันครับ
ก็อยากรู้ครับ
อ่าถ้าสนใจแบบนี้นะคะแล้วก็มีข้อสงสัยแบบนี้จะว่าภารกิจต่อไปของน้องๆนะคะก็คือออกเดินทางไปตามหาความรู้เกี่ยวกับข้าวเปลือกแล้วก็แกลบกันค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้จัสกับน้องๆนะคะก็มาอยู่กันที่มูลนิธิข้าวขวัญจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะซึ่งที่นี่นะคะเป็นองค์กรเอกชนนะคะที่ดำเนินการพัฒนาด้านพันธุกรรมข้าวค่ะซึ่งวันนี้นะคะจัสก็ได้นัดกับนักวิชาการของมูลนิธิข้าวขวัญเอาไว้ค่ะเพื่อมาให้ข้อมูลกับน้องๆนะคะในเรื่องของข้าวแล้วก็แกลบกันค่ะน้องๆอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับข้าวแล้วก็แกลบกันหรือยังเอ่ย อยากครับ
อยากแล้วครับ
อ่าถ้าอยากแบบนี้นะพี่ว่าเดี๋ยวเราไปพบนักวิชาการท่านนี้กันเลยดีกว่าพี่ได้ข่าวมาว่าท่านไปตรวจดูต้นข้าวอยู่ที่นาข้าวทางด้านนู้นเลยถ้าอย่างนั้นเราเดินไปเลยกันดีกว่าเนาะ
อืม ครับผม
ไปเลยให้แคมนะ เอาละค่ะน้องๆและนี่ก็คือพี่สุขสันต์นะคะนักวิชาการของมูลนิธิข้าวขวัญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สุขสันต์คะตอนนี้น้องๆเขาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องข้าวหลายเรื่องเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องๆเขาลองถามคำถามพี่สุขสันต์หน่อยนะคะ
ครับยินดีครับ
พี่ครับ เมื่อตอนเช้าพวกผมเนี่ยไปซื้อน้ำแข็งใสมากิน แล้วเขาเปิดฝาออกมาเนี่ยครับ เห็นเขาใส่แกบลงไปในน้ำแข็งเพื่อรักษาความเย็น พวกผมเลยอยากมาเรียนรู้เรื่องแกบอะครับ
ก่อนอื่นที่เราจะรู้ว่าที่มาของแกบมาจากไหนเนี่ยเราเรียนรู้เรื่องต้นข้าวก่อน
ทราบหรือไม่ครับว่าข้าวชนิดแรกที่มนุษย์รู้จักนำมากินก็คือข้าวป่าในระยะแรกข้าวเป็นอาหารตามฤดูกาลต่อมาเมื่อมนุษย์เฝ้าสังเกตและเรียนรู้ธรรมชาติจนถึงยุคหินใหม่มนุษย์จึงเรียนรู้การปลูกข้าวอย่างเป็นระบบแทนที่การหาเก็บจนเกิดนวัตกรรมต่างๆเกี่ยวกับข้าวตามมาอย่างต่อเนื่องตามแหล่งอารยธรรมทั่วโลกกล่าวได้ว่าข้าวเป็นธัญญาหารหลักของมนุษย์โลกประชากรกว่าครึ่งโลกบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักและข้าวยังมีความผูกพันกับประเพณีและวัฒนธรรมของผู้คนมานานนับหลายพันปีมีพิธีกรรมและความเชื่อที่เกี่ยวเนื่องกับข้าวมากมายเราควรรู้ไว้ว่าเมล็ดข้าวเล็กๆสำคัญต่อชีวิตของเรามากมายเลยทีเดียว
แล้วจากนี้อีกกี่เดือนนะครับ ถึงจะมีเมล็ดข้าว
ครับหลังจากนี้เนี่ยนี่ก็ข้าวอายุประมาณสองเดือนอีกประมาณสองเดือนครับ
การเจริญเติบโตของต้นข้าวแบ่งออกได้สามระยะคือระยะที่หนึ่งเป็นระยะการเจริญเติบโตทางลำต้นเริ่มจากต้นข้าวงอกออกจากเมล็ดเป็นระยะกล้าใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน ระยะแตกกอจนถึงระยะกำเนิดช่อดอกใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน ระยะที่สองคือระยะการเจริญเติบโตทางการสืบพันธุ์เริ่มจากระยะกำเนิดช่อดอกจนถึงวันออกดอก ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน และระยะที่สามคือระยะการสร้างเมล็ดเริ่มจากวันออกดอกจนถึงวันเก็บเกี่ยว ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันสรุปคือการเจริญเติบโตของต้นข้าวใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยสิบ วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแต่อย่างไรก็ตามอายุของต้นข้าวจะมากหรือน้อยนั้นจะขึ้นอยู่กับข้าวแต่ละพันธุ์นั่นเองล่ะครับ
อยากจะทราบว่าในตัวของเปลือกข้าวหรือว่าแกลบเนี่ยค่ะมันมีส่วนช่วยในการ ปกป้องหรือดูแลเมล็ดข้าวยังไงเนี่ยจะถามจากพี่สุขสันต์ได้ไหมคะ
อ่าได้ครับเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่านะครับ
ค่ะแล้วตอนนี้จัสกับน้องๆนะคะ ก็มาอยู่กันที่เรือนทดลองปลูกข้าวค่ะ น้องๆคะถ้าเกิดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับต้นข้าวหรือว่าข้าวเปลือกนะ ถามพี่สุขสันต์ได้เลยค่ะ
เนี่ยครับผมสังเกตว่า เนี่ยครับเมล็ดหนึ่งเมล็ดเนี่ยครับมันประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
แม่น้องซันช่างสงสัยจริงๆเลยนะครับ เพราะข้าวเปลือกเมล็ดเล็กๆหนึ่งเมล็ดเนี่ยมีองค์ประกอบหลากหลายส่วนด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วย เปลือกข้าวหรือแกลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รำข้าว แปดเปอร์เซ็นต์ เมล็ดข้าว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจมูกข้าวอีก สองเปอร์เซ็นต์
นี่ครับผมลองจับข้าวดูแล้วครับ ผมจับแล้วมันรู้สึกสักๆมือครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีขนที่เปลือกใช่ไหมครับ
ใช่ครับข้าวทุกพันธุ์นี่จะมีขนที่เปลือกนะฮะใช้ป้องกันตัวเองนะฮะ
อืม
จริงแล้วเนี่ยเปลือกหน้าที่หลักๆก็คือคอยห่อหุ้ม นะฮะไม่ให้ ไม่ให้ความร้อนเนี่ยมามาโดนที่เมล็ดข้าวมากเกินไป ป้องกันความร้อนป้องกันเชื้อรา
แมลง
ป้องกันแมลงนะครับ
ครับ
ตัวขนนี้ก็เป็นตัวช่วยเสริมเรื่องการระบายความร้อนเรื่องป้องกันแมลงด้วย
และเปลือกข้าวยังมีความสำคัญในการเก็บรักษาพันธุ์ข้าวเพื่อให้ข้าวสามารถดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้อีกด้วยถ้าเก็บรักษาพันธุ์ข้าวหรือข้าวเปลือกไว้ในสภาพปกติโดยไม่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสภายในโรงเก็บจะสามารถรักษาพันธุ์ข้าวไว้ไม่ให้สูญเสียการงอกได้ประมาณหนึ่งปีและถ้าเก็บในสภาพที่มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสจะสามารถเก็บรักษาพันธุ์ข้าวไม่ให้สูญเสียการงอกได้นานมากกว่าหนึ่งปีโดยการเก็บอนุรักษ์เชื้อพันธุ์ข้าวในธนาคารเชื้อพันธุ์พืชมีสามระยะด้วยกันคือ หนึ่ง ระยะสั้นเป็นการเก็บพันธุ์ข้าวในที่ที่มีอุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียส สามารถเก็บรักษาเชื้อพันธุ์ข้าวให้คงความงอกได้นาน สามถึงห้า ปี สอง ระยะปานกลางเป็นการเก็บในที่ที่มีอุณหภูมิ ห้า องศาเซลเซียส สามารถเก็บรักษาเชื้อพันธุ์ข้าวให้คงความงอกได้นานถึง ยี่สิบ ปีและ สาม ระยะยาวเป็นการเก็บในที่ที่มีอุณหภูมิ ลบสิบ องศาเซลเซียส สามารถเก็บรักษาเชื้อพันธุ์ข้าวให้คงความงอกได้นานถึง ห้าสิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าเปลือกสำคัญต่อเมล็ดข้าวมากแค่ไหน
นี่น้องๆทราบไหมครับว่าข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
สีหรือเปล่า
เออ
สี่ครับ
อ๋อสีด้วยใช่ไหม
แล้วอันนี้อันนี้คิดว่าข้าวอะไร
อ่าตัวนี้ตัวนี้เป็นพันธุ์ข้าวเจ้านะครับเป็น
อ่า
เห็นไหม
อ่านี่ข้าวเจ้าส่วนใหญ่เมล็ดจะเรียวยาวนะครับส่วน
ต้องคิดอยู่แล้ว
ค่ะ
ตัวนี้ครับเป็นข้าวเหนียว
นู่นนู่นข้าวเหนียว
นะฮะ อ่าสีก็จะเข้มๆน้ำตาลเข้มนิดนึงนะฮะ
อืม
โดยทั่วไปข้าวเหนียวนี่จะเมล็ดจะป้อมๆนะฮะจะป้อมกว่าข้าวเจ้านะการแยกนะฮะแยกข้าวเปลือก
ค่ะ
ที่ออกอาจจะออกจากรวงได้เนี่ย มันจะนวดได้หลายวิธีนะครับถ้าวิธีโบราณก็คือใช้แรงงานคนบางที่เขาก็จะใช้แรงงานสัตว์ใช้วัวใช้ควายในนวดย่ำฮะ
เหยียบใช่ไหมคะอืม
แต่ปัจจุบันวิธีที่ ที่นิยมที่สุดเขาใช้รถเกี่ยว
อ๋อใช้รถเลยฮะ
ใช้รถก็คือ นวดสดๆเลยก็คือวิ่งผ่านไปก็จะ
อัตโนมัติเลย
ก็ตีล้อ
จะแยกแยกฟางแยกเมล็ดออกมาในตัวแล้วก็เก็บเมล็ดไปตาก
อ๋อ อืม
น้องๆครับ เมื่อทำการนวดข้าวที่ทำให้ข้าวหลุดออกจากรวงข้าวอย่างที่พี่สุขสันต์ได้บอกไปแล้วนั้น เราก็จะได้ข้าวเปลือกแบบนี้ เมื่อเรานำข้าวเปลือกนี้ไปทำการกระเทาะเปลือกข้าวออก ก็จะทำให้เมล็ดข้าวหลุดออกจากเปลือกข้าวทำให้เราได้ข้าวสารที่เหมาะสำหรับหุงเพื่อรับประทาน และได้เปลือกข้าวที่ไร้เมล็ดแบบนี้ หรือที่นิยมเรียกกันว่าแกลบที่น้องๆกำลังตามหาอยู่นั่นเองแหละครับ
แกลบเนี่ยครับมันจะเอาไปทำอะไรได้อีกครับนอกจากรักษาความเย็นครับ
ทำวัสดุในการปรับปรุงบำรุงดินได้นะครับ
อ๋อ
ในทางเกษตรก็คือ
ทำเป็นปุ๋ย
ใช่ทำเป็นปุ๋ยก็ได้ถ้าใส่ไปในนาก็ปรับโครงสร้างให้ดินร่วนซุย
เออพี่ครับแล้วข้าวเปลือกที่นวดมาแล้วนี่เอาไปปลูกได้เลยไหมครับ
ถามว่าปลูกได้ไหมได้ครับแต่ความงอกน้อยถ้าให้ดีก็คือต้องพัก
พักก่อนแล้วให้
พักพักตัวประมาณหนึ่งเดือน บางพันธุ์นี้ก็ประมาณสิบห้าวันนะครับ
ข้าวเก่ากับข้าวใหม่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงล่ะ
ครับข้าวเก่าข้าวใหม่ถ้าจะดูจากข้าวเปลือกดูง่ายๆก็คือข้าวที่นวดมาใหม่ๆนะจะมีความชื้นนะครับ ตรงตรงเมล็ดข้าวเปลือกนี่มันจะฉ่ำนะฮะฉ่ำน้ำนิดนึง ถ้าเราจับดูเนี่ยจะเกิดเสียง นิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่ไม่ดังมากแต่ถ้าเป็นข้าวพันธุ์เดียวกันนะฮะ ตากให้แห้งเป็นข้าวเก่าเนี่ย สีเปลือกจะซีดนิดนึงแล้วถ้าเรามาจับดูนะฮะจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ
เรียกว่าวันนี้นี่น้องๆได้รับความรู้มากมายเลยเกี่ยวกับตั้งแต่ต้นข้าวนะคะเมล็ดข้าวขอบคุณพี่สุขสันต์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับจัสแล้วก็น้องๆในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ